เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ได้หมดนะครับทำอะไรสักอย่างนะครับ เวลาดูนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีเพื่อนๆรับชมอยู่นะครับ อ่ะเอางี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Shell Advance นะครับ City นะ เป็นแพ็กเกจสีฟ้าเลยนะครับ สวยๆนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็น Fully Synthetic Motorcycle Oil นะครับ น้ำมันมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ เป็นสังเคราะห์ 100%นะครับ Fully Synthetic นะครับ 4T ก็ตัวนี้มีเทคโนโลยี Pure Plus นะครับเห็นไหมเขาจะบอก Shell Pure Plus Technology นะครับจำนวน 1 ลิตรนะครับ เขาบอกว่ามีสารเพิ่มคุณภาพพิเศษสูตรเฉพาะช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ราบลื่นนะครับ ตอบสนองการใช้งานทุกสถานการณ์นะครับ ขับขี่ลื่นไหลเปลี่ยนเกียร์ไม่สะดุดนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าแตกต่างยังไงกับตัวสีแดง <laughs> มันก็แตกต่างนะครับ เพราะว่าคำว่า City เนี่ยหมายถึงว่าแบบเราอาจจะติดไฟแดงบ่อยจอดบ่อยนะครับ มันก็จะเพิ่มสารเกาะคลัตช์เยอะกว่าตัวสีแดงนิดนึงนะครับ ส่วนตัวสีแดงเนี่ยมันจะเน้นไปเรื่องฟิล์มที่เสถียรแล้วก็ทนการระเหยได้มากกว่านะครับ เวลาเราแช่รอบนานๆนะครับ ระยะไกลออกต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนะครับ แต่พื้นฐานนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์ 10W40 นะครับ ถ้าใครงบเยอะหน่อยก็ไปตัวสีเทาได้นะครับ แต่ถ้าอยากลองสังเคราะห์ร้อยแต่ว่างบประมาณก็ประมาณนึงก็นี่นะครับ สีฟ้าก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ก็คือบางคนอาจจะขับแต่ในเมืองนะครับ ไม่ได้ออกทริปต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ออกได้นะครับ พูดถึงอ่ะคือออกบ้างนะครับ ออกได้ แต่ถ้าออกอย่างเดียวเลยอ่ะไปแดงก็ได้นะครับ ถ้ารถเริ่มต้นที่เบอร์4เอ้ยถ้ารถเริ่มต้นที่เบอร์50นะครับ แต่ถ้าเป็นเวฟอย่างเงี้ยก็แนะนำแค่ตัวนี้พอนะครับ จะออกทริปหรือไม่ออกทริปก็ตัวนี้ก็จบนะครับ เพราะว่า Honda มันเริ่มต้นที่ 30 เนาะ40 ก็คือ overload ละ 1 เบอร์นะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน PCX อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมาตรฐานอเมริกา API SN นะครับ มาตรฐานญี่ปุ่น JASO MA2 นะครับ เขาบอกว่า เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% นะ สังเคราะห์แท้ 100% นะครับ ย้ำ ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ขับขี่ในเมืองที่มีการออกตัวและหยุดรถบ่อยเห็นไหมครับ คืออันเนี้ย เหมาะมากสำหรับ LINE MAN Rider Grab Food Grab อะไรต่างๆแพนดงแพนด้านู่นนี่นั่นอะไรแล้วแต่ค่าย Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Lazada LINE อะไรก็ส่งอาหารส่งคนอะไรอย่างเงี้ยวินมอไซค์ได้หมดนะครับใช้งานในเมืองขับรถไปทำงานตอนเช้าตอนเย็นกี่โลก็ช่างนะครับพวกเนี้ย คือ ขับ แล้วไปจอด นะครับจอดแล้วก็สตาร์ทใหม่ขับใหม่นะครับหยุดหยุดขับขับอย่างเงี้ยนะครับหรือว่า ไปติดไฟแดงนานๆนะครับออกทุกไฟแดงติดทุกไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยใช้ความเร็ว ไม่ได้ค้างรอบแบบ ออกต่างจังหวัดนะครับไม่ได้กระแทกคันเร่งรุนแรงก็ตัวนี้ก็จบได้นะครับ ก็เขาบอกว่า ทำความสะอาดเครื่องยนต์ได้มากขึ้น 49% เมื่อเทียบกับน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นๆนะครับไม่รู้เขาเทียบกับตัวน้ำมันแร่หรือเปล่านะผมไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ถ้าเป็นสังเคราะห์ร้อยก็คงจะใกล้ๆกันนะ ให้การปกป้อง จากการสึกหรอ 36% เมื่อเทียบกับค่ามาตรฐาน อ๋อค่ามาตรฐานก็คือ ค่าที่เป็นค่ากลางที่เขากำหนดไว้สำหรับน้ำมันเครื่องนะครับมันมีอยู่ เป็น เปลี่ยนเกียร์ราบลื่นขับในเมือง ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผลจากการทดสอบเปรียบเทียบกับน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่น เขามีการเทสมาแล้วนะครับ คือเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าบริษัทพวกนี้เป็นบริษัทระดับโลกบริษัทใหญ่นะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกอยู่แล้วการทดสอบของเขา ย่อมใช้ทุนเยอะกว่า น้ำลายของ คนใช้งานทั่วไปนะครับ ตรงนู้นเขาจะมีการเข้าแลบมีการทดลองจากนักแข่งมีการทดลองจากแลบมีการทดลองจาก วิทยาศาสตร์รองรับนะครับทุกอย่างเครื่องจักรนะครับมูลค่า หลายล้านนะครับ ก็ถือว่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ๋อสวยนะ ตัวนี้ผมใช้มา 10,000 โลนะครับอันนี้บอกก่อนนะ 10,000 ถึง 12,000 กิโลเมตรอ่ะตัวนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับ จากที่ใช้มานะครับ ต้องเทียบกับแบรนด์เดียวกันปะ อ่ะตัวเทาแล้วกัน ตัวเทาคือตัวท็อปนะ ตัว Ultra ตัวเนี้ย ก็ไม่ได้ด้อยกว่าตัวเทาสักเท่าไหร่นะครับพูดถึงอ่ะ คือมันจะเริ่มจาก0อ่ะถึง 8,000 เนี่ยถือว่าลื่นมากเลย นะครับมันจะเริ่ม drop ตอน 8,000 นี่แหละ drop ลงจนถึง 12,000 นะครับแต่มันไม่ได้ไม่ใช่ drop เยอะนะครับคือมันรู้สึกได้ว่า drop ลงแต่มันไม่ได้ drop เยอะนะครับคือยังใช้ต่อได้จนครบระยะ นะครับ ลื่นจนถึง 8,000 เนี่ยถ้าเทียบกับตัว Ultra ตัว Ultra จะลื่นกว่านะผมต้องชี้แจงก่อนว่าบางคนดูหลายๆคลิปเฮ้ยตัวนั้นลื่นถึงกิโลเท่านี้ตัวนี้ลื่นถึงกิโลเท่านั้นคือ จำนวนกิโลอ่ะมันต่างกันก็จริงผมพูดในตัวมันเองนะครับความลื่นของแต่ละตัวนะครับเมื่อถึงระยะหนึ่งมันรู้สึกมัน drop ลงนะครับไม่ใช่หมายความว่า ตัวนี้จะลื่นกว่าอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งอาจจะลื่นกว่าก็ได้แต่มันหมดระยะลื่นเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเข้าใจเปล่า อย่าเอาไปปนกันตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยจะลื่น0ถึง 8,000 นะหลัง 8,000 ถึง 12,000 อย่างเงี้ยถึง 11,000 อ่ะ มันจะ drop ลงนิดนึงนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้คือระยะการใช้งานนะครับ ส่วนเรื่อง การ กำจัด คราบเขม่าการชะล้างเครื่องยนต์นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เก็บปริมาณคราบเขม่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับน้ำมันจะเริ่ม เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเนี่ยจะเริ่มสักประมาณ 7,000 8,000 ได้นะครับก็คือมันเริ่มลื่นน้อยลงนั่นแหละมันจะเริ่มเปลี่ยนละมันจะเริ่มแบบ มีอาการนะครับแต่มันไม่ได้เสียนะครับมันยังใช้ได้จนครบระยะนะผมต้องบอกก่อนนะครับหมายถึงว่า ประสิทธิภาพอาจจะลดน้อยลงนิดนึงนะครับประมาณนั้น ถือว่ายังดีอยู่นะ การเข้าเกียร์นะครับ ก็มาตรฐาน MA2 นะครับก็ ดีในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่พอเป็นของเชลเนี่ยเขามีสูตรพิเศษของเขานะครับการเข้าเกียร์ก็รู้สึกว่า จะค่อนข้าง นิ่มนวลพอสมควรนะครับกดปุ๊บก็กรึบเข้าไปเลยกดปุ๊บก็กรึบเข้าไปเลยแต่มันก็ไม่ได้ไหลกรึบเข้าไปอย่างนั้นนะครับมันก็กดลงปกติไม่ต้องฝืนไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องอะไรก็คือถ้าคลัตช์เท้าตั้งคลัตช์ถูกอะไรถูกเหยียบลงมันก็ลงครับถอนคันเร่งเหยียบปุ๊บมันก็ลง หรือว่าลดคลัตช์มือ กำคลัตช์สุดปุ๊บตั้งคลัตช์ถูกนะครับกดปุ๊บมันก็เข้าเลยสบายๆนะครับไม่ได้ฝืนไม่ได้แข็งไม่ได้ยากแต่อย่างใดจนถึงระยะเปลี่ยนถ่ายนะผมใช้ก็โอเค นะครับ ส่วนสกูตเตอร์ก็ไม่มีผลอะไรก็ลื่นปกตินะครับสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่สกูตเตอร์ถ้าเป็น พวก Honda นะมันจะมีเบอร์30นะครับขวดสีเขียวผมเคยเติมให้ดูนะครับก็ลองใช้กันดูได้นะครับ ระยะทางไปแล้วการชะล้างไปแล้ว การเข้าเกียร์ไปแล้วนะครับ feeling ของน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องที่มีความหนืดปานกลางนะครับฟิล์มมีความหนืด อัตราดัชนีการหนืดปานกลางนะครับคือไม่เหลวไม่ไหลเร็วเกินไปไม่ไหลช้าเกินไปเป็นกลางๆนะครับ แล้วก็ อัตราความเสถียรของเนื้อฟิล์มเนี่ย ก็ถือว่าสูงกว่ามาตรฐานค่อนข้างดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับจากที่ใช้มาไม่มีปัญหานะครับเชลสามารถใช้ได้ดี นะครับราคาก็ทำได้ดีคุณภาพก็ดี ขวดก็สวยนะครับ หลายๆคนอาจจะ ดูถูกมันนะครับบางทีแบบเห็นราคามันไม่ได้สูงเท่าบางแบรนด์นะครับแต่คุณภาพเขาดีนะครับเพราะเขาทำตลาดในไทยมานานแล้วพอสมควรนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำมันอยู่ในเมืองไทยด้วยนะครับ ทางศูนย์ที่ใช้บริการเป็นน้ำมันเครื่องศูนย์ก็คือดูคาตินะครับซูซูกินะครับที่ผมเห็นนะที่ใช้นะเป็นน้ำมันเครื่องศูนย์แต่ซูซูกิเนี่ยจะตีตาซูซูกินะครับแต่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตเลย packaging ขวดอ่ะ มันจะเป็นขวดทรงเดียวกันเลยนะครับคือเชลทำให้นะครับทำขายให้เป็นดีลกันนะครับ แต่ดูคาตินี่จะใช้รูปเชลเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ หรือเติมแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็ลองคุยกันได้นะครับหรือว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนหรือว่ารถผมเป็นแบบนี้แบบนี้เติมตัวไหนดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับถามได้นะครับไม่ว่ากันนะครับคุยกัน ด้วยปัญญาชนนะครับไม่เอา น้ำลายไม่ด่ากันไม่อะไรกันนะครับผมอาจจะขี้เกียจเถียงแล้วผมบล็อกเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เถียงไปก็เท่านั้นแหละครับเถียงไปกับร่างอวตารไม่มีประโยชน์นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยาวแล้วสวัสดีครับ